Hello student สวัสดีนักเรียนป .สี่ นะคะ ค่ะ ครูก็ยังพูดถึงเนื้อหาของ Wild Animal อยู่เนาะนะคะ ซึ่งทบทวนเนาะที่เราเคยเรียนไปนะคะ เกี่ยวกับ Wild Animal สัตว์ป่านะคะ ใน Unit สี่ Unit ที่ สี่ นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของ food ใช่ไหมคะ F O O D food อาหารใช่ไหม ซึ่งทำไมคะ ก็มีอยู่ประมาณ สี่ อย่างเนาะที่ทำไมคะ สัตว์กินถูกไหม เช่นอะไร meat plant honey แล้วก็ fish ใช่ไหมคะ เนาะ meat meat คืออะไรคะ meat ก็คือเนื้อสัตว์ถูกไหม มันก็จะมีสัตว์ที่กินเนื้อใช่ไหมคะ อ่า สัตว์พวกกินเนื้อพวกนี้ก็จะเป็นพวกอะไรคะ พวกเสือ พวกทำไมคะ อ่า พวกสัตว์ที่ค่อนข้างจะดุร้ายใช่ไหม พวกนี้ก็จะกินทำไมคะ ทานเนื้อใช่ไหมคะ จระเข้แบบนี้ใช่ไหมคะ meat เนาะ อ่า พวกนี้เป็น อ่า meat นะคะ แปลว่าเนื้อ ไม่ใช่หมายถึงเนื้อวัวอย่างเดียวค่ะ เนื้อสัตว์ทุกอย่างค่ะ เราเรียกรวมๆกันว่า meat นะคะ M E A T meat เนาะ ต่อไปนะคะ plant plant ก็คือพืชนะคะ พืชก็คือผักผลไม้ต่างๆเลยนะคะ อืม ทุกอย่างค่ะที่เป็นพืชผักผลไม้ทุกอย่างนะคะ เราเรียกว่า plant นะคะ เรียกรวมๆกันว่า plant ก็คือพืชนั่นเอง สัตว์ที่กินพวกพืชมีอะไรบ้างคะพวก elephant ใช่ไหมคะ ช้าง rhinos นะคะ พวกทำไมคะ rat อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ กวางใช่ไหมคะอ่า rabbit ใช่ไหมคะ พวกเนี้ยถือว่าเป็นสัตว์กินพืชถูกไหม ต่อไป honey honey คืออะไรคะ honey ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองเนาะ พวกนี้ทำไมคะผึ้งทำไม น้ำผึ้งก็ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงอะไรคะ bear ใช่ไหมคะ หมีใช่ไหมที่ทานน้ำผึ้งเนาะ ต่อไปนะคะ fish นะคะ fish ก็คือปลานั่นเองเนาะ F I S H fish นะคะ ปลานะคะอ่ะปลาก็จะเป็นพวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ถึงจะทานปลาได้ เช่นอะไร dolphin ใช่ไหมคะ ปลาโลมา shark ฉลามอะไรแบบนี้ใช่ไหม whale ปลาวาฬอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าทำไมคะ เป็นสัตว์บกลงไปกินปลา หาปลากินเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงมันก็มีค่ะสัตว์บางชนิดที่เอ่อล่าปลาเป็นอาหารเนาะ แต่ส่วนใหญ่ปลาก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำด้วยกันมากกว่าที่ทานปลานะคะอ่ะให้ดูต่อนะคะ ทบทวนนะ เราเคยเรียนอะไรคะ ชนิดของสัตว์ไปใช่ไหมคะ เช่นอะไร ยกตัวอย่างมา อ่า มี tiger ใช่ไหมคะ eagle eagle คืออินทรีเนาะ rhino นะคะ rhino คือแรด elephant นะคะ ช้าง crocodile นะคะ จระเข้ dolphin นะคะ dolphin แปลว่าปลาโลมาเนาะ มันก็จะมีทำไมคะ มีคำถามอยู่นะคะ สองอันนะคะ ที่เคยเรียนไปใช่ไหม คำถามแรกก็คืออะไรคะ What the, what is this นะคะ นี่คืออะไร นี่คือสัตว์อะไร เวลาเราตอบเนาะจำได้ไหม It is a tiger. It is an elephant ใช่ไหมคะ It is a อะไรคะ dolphin ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อสัตว์ถูกไหม แปลว่าอะไร มันคือเสือ ถูกไหมคะ This is an elephant มันคือช้าง ถูกไหมคะ แบบนี้เนาะ เราก็เปลี่ยนเป็นชนิดของสัตว์ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะ สัตว์เนาะ ขึ้นต้นด้วยอะไรคะ A E I O U เราจะใช้คำว่า an แทน a นะคะ เช่นอะไร elephant ใช่ไหมคะ เป็นตัว e ใช่ไหม ก็ต้องเป็นอะไรคะ It is an elephant แทนถูกไหมคะ อืม ต่อไปนะคะ question two นะคะ What does it eat? แล้วมันกินอะไรล่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเสือ แล้วเสือมันกินอะไรล่ะ It eat meat สังเกตว่าตรงนี้นะคะ เขาจะบอกเป็นชื่อของอะไรคะ อาหารที่สัตว์ทำไมคะ ตัวนั้นเรารับประทานใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราพูดถึงเสือใช่ไหมคะ What does it eat ก็คือเสือทานอะไรล่ะ ถูกไหมคะ Eat คำนี้แปลว่ากินเนาะใช่ไหมคะ ถ้าเราจะบอกบอกว่าสัตว์ทำไมคะ กินอะไร เราก็ใช้ประโยคนี้เลย it eat แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชนิดของอาหารที่สัตว์ตัวนั้นกิน นักเรียนก็เปลี่ยนไปนะคะ ตามใช่ไหมคะ ลักษณะของสัตว์ตัวนั้นเนาะ อันนี้ก็คือคำถามที่เราเคยเรียนไปแล้ว ไม่รู้จำได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาพูดเพิ่มเติมค่ะ เรามาพูดถึง habitat นะคะ พูดถึงอาหารแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึง habitat บ้าง habitat ก็คือสถานที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเอง ก็จะมีหลาย ๆ แบบเนาะ อ่ะ อันนี้นักเรียน นักเรียนเห็นสัตว์ตัวนี้นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ อูฐใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเราอ่านว่า camel camel นะคะ C A M E L นะคะ camel แปลว่าอูฐเนาะ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ desert ใช่ไหมคะ ทะเลทรายใช่ไหมคะ อ่า grass นะคะ ก็คือทุ่งหญ้านั่นเอง grass แปลว่าทุ่งหญ้านะคะ river นะคะ แปลว่าแม่น้ำ jungle นะคะ ก็คือป่าทึบนั่นเอง ป่าดิบ ป่าดงดิบอะไรแบบนี้ค่ะ ป่าทึบ sea นะคะ ทะเล desert นะคะ แปลว่าทะเลทราย mountain นะคะ mountain แปลว่า เห็นไหมคะ ภูเขานั่นเองเนาะ คราวนี้เรามาดูในเล่มแบบฝึกหัดของเรากันบ้างนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมาเลยใน Unit สี่ นะคะ หน้าแรกเลยนะคะ จะเป็นรูปสัตว์นักเรียนเห็นไหม มี rhino นะคะ มี zebra มี crocodile มี tiger มี elephant มี dolphin นักเรียนต้องเอาคำศัพท์เหล่านี้ค่ะ เนี่ย พวก bat dolphin tiger bear elephant snake rhino crocodile เนี่ยมาเติมค่ะ จับคู่กับภาพ อย่าง number one เนี่ยจะเป็นรูปค้างคาวใช่ไหมคะ หนูก็ต้องหาคำภาษาอังกฤษที่แปลว่าค้างคาวมาเติม เช่น ค้างคาวภาษาอังกฤษคือคำว่า bat ใช่ไหมคะ B A T หนูก็เติมลงไปเลย B A T แบบนี้ โอเคไหมคะ นักเรียนเติมลงไปได้เลยเนาะ อ่ะพอเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดต่อไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะเจอเป็นทำไมคะ เป็นภาพเนาะ one two three four five six นะคะ six pictures นะคะ เป็นภาพหกภาพเกี่ยวกับสัตว์เนาะเขาบอกว่าให้ look and unscramble the word ก็คือให้นักเรียนดูภาพค่ะ แล้วก็สลับทำไมคะ ตัวอักษรเนี่ยเขาเรียงมาทำไมคะ ผิดผิดไว้ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเอาตัวอักษรเหล่านี้มาเรียงเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ในภาพนั้นให้ถูกต้อง เช่นภาพแรกคือคำว่า snake snake เนี่ยมันก็จะมีตัวอักษรที่เขาให้มาคือ N A E S K นักเรียนต้องเอาคำนี้ค่ะ มาเรียงใหม่ให้เป็นคำว่า snake ให้ถูกต้อง โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ number two what animal is is นะคะ read and guess เขาให้นักเรียนเดาค่ะ ว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์อะไรนะคะ ข้อหนึ่ง it can climb tree นะคะ it eat fruit นะคะ climb แปลว่าปีนนะคะ ปีนต้นไม้แล้วก็กินผลไม้นักเรียนนึกถึงสัตว์อะไรคะ อ่า ถ้าคุณครูฝนครูฝนจะนึกถึง monkey ค่ะ อืม ใช่ไหม ต่อไป number two it hasn't got any leg it long อ่า มันตัวยาวค่ะ แล้วมันก็ไม่มีขาด้วย นี่นึกถึงสัตว์อะไรคะ snake ใช่ไหมคะ งู โอเค It got black and white striped มีทำไมคะ เป็นทำไมคะ ตัวมีสีดำกับสีขาวเหมือนเป็นลายสลับสลับกันนะคะ เป็นลายทาง นึกถึงตัวอะไรคะ zebra ใช่ไหมคะ ต่อไป It a big cat มันเป็นแมวตัวใหญ่มากค่ะ It orange and brown มีตัวสีส้ม บางครั้งก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นแมวเยอะใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวอะไรคะ Tiger ใช่ไหมคะ ต่อไป It brown with dark brown spot นะคะทำไมคะ เป็นทำไมคะ มันมีสีน้ำตาล แล้วก็มีทำไมคะ สีน้ำตาลเข้มเป็นจุดๆ แล้วก็ it got a long neck long neck ก็คือคอยาวค่ะ คอมันยาวด้วย นักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์อะไรคะ คอยาว อ่า จีราฟใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เนาะ นักเรียนก็ลองทำนะคะ ต่อไป number three นะคะ Complete the sentences use the word in the box นะคะ เขาให้นักเรียนทำไมคะ ใช้คำในทำไมคะ ในกล่องสีชมพูเนี่ยค่ะ เติมเข้าไปในทำไมคะ ช่องว่างนะคะ ซึ่งเขาให้สัตว์มานักเรียนเห็นไหม มี elephant อย่างเช่น number one elephant เขาเปรียบเทียบกับ zebra elephant กับ zebra นักเรียนคิดว่าเขาให้คำว่า taller shorter bigger smaller มา taller แปลว่าสูงกว่า shorter แปลว่าเตี้ยกว่า bigger ใหญ่กว่า smaller เล็กกว่า นักเรียนจะเอาคำไหนดีไปเปรียบเทียบ ใช้เป็นคำเปรียบเทียบระหว่างช้างกับ zebra ครูว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าช้างตัวใหญ่กว่า zebra ม้าลาย น้องเรียนก็เติมไปเลย bigger นะคะ number two นะคะ a bat is นะคะค้างคาว แล้วเขาก็เปรียบเทียบกับ than an eagle eagle แปลว่านกอินทรีค้างคาวทำไมกับนกอินทรีคะ taller shorter หรือ smaller เราใช้คำว่า bigger ไปแล้วถูกไหมอ่าครูว่าค้างคาวน่าจะเปรียบเทียบว่าเล็กกว่านกอินทรีใช่ไหมคะ ใส่ไปเลยค่ะ smaller ต่อไปนะคะ a giraffe นะคะ is นะคะ แล้วก็ than a อะไรคะ rhino ตอนนี้ก็เหลือแค่ taller กับ shorter แล้ว taller แปลว่าสูง shorter แปลว่าเตี้ย ถามว่า giraffe เราคงไม่บอกว่า giraffe เตี้ยกว่า rhino ถูกไหม ต้องบอกว่า taller ใช่ไหมคะ อันสุดท้าย a zebra is than a giraffe zebra ทำไมคะ ก็เหลือเพียงอันเดียวแล้ว shorter ที่แปลว่าเตี้ยกว่านะคะ โอเคนะคะ An elephant is bigger than a zebra. A bat is smaller than an eagle. A giraffe is taller than a rhino. แล้วก็ a zebra is shorter than a giraffe นะคะ โอเคนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือเนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะที่บ้านนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ See you next time. Bye bye.